ค่ะ มาต่อนะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด เราจำคำศัพท์ที่ครูบอกได้ไหม ดูนะ ข้อที่ สิบเอ็ด breakfast ก็คือ อาหารเช้า American breakfast อาหารเช้าของชาวอเมริกันนะคะ which ก็คือสิ่งไหน อันไหนนะคะ เมนูไหนเป็นอาหารเช้าของอเมริกันนะคะ American breakfast อ่ะ ดูนะครูจะพาแปล eggs ก็คือไข่ sausage คือไส้กรอก เบคอนก็คือเบคอนค่ะ roast chicken ก็คือไก่ย่าง papaya salad ก็คือส้มตำนะคะ papaya ป๊อกๆ นั่นแหละค่ะ steam rice ก็คือไข่วะสัน <laughs> I'm sorry ข้าวสวยค่ะ ข้าวเจ้านั่นแหละข้าวสวย beef curry คือแกงเนื้อนะคะ grill pork ก็คือย่างหมู sticky rice คือข้าวเหนียวนะคะ sticky rice stick ก็คือมันเหนียวเหนียวดังนั้นข้าวเหนียวก็คือ sticky rice นะคะ grill pork คือย่างหมู grill ก็คือการย่าง pork ก็คือหมู เดี๋ยวจะบอกคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ M E A T meat แปลว่าเนื้อ P O R K pork แปลว่าหมู B E E F beef แปลว่าเนื้อนะคะ ให้ลองจำคำศัพท์ อันนี้คือเมนูประจำบ้านเราเลยนะคะ papaya salad ก็คือส้มตำนั่นเองนะคะ sausage sausage คือไส้กรอกนะคะ อันไหนที่มันเป็นเมนูอาหารเช้าของชาวอเมริกันก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ อย่างอื่นอเมริกันนี่ไม่มีข้าวเหนียวย่างหมูแกงเนื้อไก่ย่างส้มตำไม่มีค่ะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ข้อที่ สิบสอง ให้เราดูโจทย์ แล้วดูเดือน ให้สังเกตว่าคำนี้ March คือเดือนอะไร เดือนมีนาคม แล้วโจทย์เขาถามอะไรเกี่ยวกับมีนาคม เขาถาม which คือสิ่งไหน อันไหนก็คือ month ก็คือแปลว่าเดือนค่ะ Has แปลว่ามี the same number of days มีวันเท่ากันกับเดือน มีนาคม เดือนมีนาคมมีทั้งหมดกี่วัน สามสิบเอ็ด วัน เดือนไหนที่มี สามสิบเอ็ด วัน June คือมิถุนายน August คือสิงหาคม February คือกุมภาพันธ์ November ก็คือ November คือพฤศจิกายน ถ้าเดือนไหนลงท้ายด้วยคม คอมอ คมจะมี สามสิบเอ็ด วัน แต่ว่าถ้าลงท้ายด้วยยนนะคะ จะมี สามสิบ วัน ยกเว้นเดือนนี้มันมีแค่ ยี่สิบแปด วัน ยกเว้นทุกๆ สี่ ปีมันจะมี ยี่สิบเก้า วันนะคะ ข้อนี้เลยเฉลยข้อที่ สอง ค่ะ August คือเดือนสิงหาคม โจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าเดือนไหน which month has the same number of days as month March เดือนไหนที่มีวันเท่ากันกับเดือนมีนาคมนะคะ เฉลยข้อที่ สอง ค่ะ สิงหาคมนะคะ ลงท้ายด้วยคมเหมือนกันนะคะ ข้อนี้เลยเฉลยข้อที่ สอง ให้เราจับ keyword แล้วก็ลองแปลนะคะ ถ้าเกิดแปลไม่ได้หมด ถ้าถาม which แสดงว่ามันต้องให้เลือกเดือน which month คือเดือนในเดือนหนึ่งนี่แหละ the same same แปลว่าเหมือนกัน number number คือตัวเลข of day day ก็คือวัน days เติมเติมวัน วันเดือนไหนที่มันมีวันเท่ากันกับวันที่เดือนที่ เดือนอะไร เดือนมีนาคมมี สามสิบเอ็ด วันนะคะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่ สอง ค่ะ August คือเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สาม ค่ะ traffic light นะคะ ดูคำนี้ traffic light ก็คือไฟจราจร What should a driver ก็คือคนขับรถ do ก็คือทำ when เมื่อ he เขา see คือมอง the red red แปลว่า สีแดง แดง ไฟแดงอะไฟแดง red ก็คือสีแดง เขาควรทำยังไงเมื่อเขาเห็นไฟจราจรสีแดง ให้ดู keyword ของคำศัพท์แต่ละคำค่ะ มี park move stop watch ส่วนคำนี้ค่ะ car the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  car ก็คือรถ แปลว่ารถนี่แหละ รถยนต์ park คือจอด move คือขับเคลื่อน Stop คือหยุด Watch คือดู เวลาเราเราเห็นไฟแดง เราควรทำยังไง เคลื่อนรถไหม หรือดูรถ หรือจอดรถ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เฉลยข้อที่ ข้อที่ ข้อนี้ค่ะ Stop the car ให้หยุดรถนะคะ ไม่ให้จอดนะคะ เขาไม่ให้จอดตรงไฟแดงนะคะ จอดคือจอดคิงลิง จอดแน่นิ่งไว้เลยนะคะ ไฟแดง ไฟแดง วาดไฟแดงไม่สวยเลย ไฟแดงนะคะ ไฟสีแดงๆ ส่วนข้อที่ สิบสี่ค่ะเขาบอกว่า which word word ก็คือคำศัพท์ has มี the same vowel sound อันนี้คือเสียง vowel sound มันอ่านว่า vowel sound ไม่ได้อ่านว่า vowel นะคะ vowel sound vowel sound คือเสียงสระเหมือนกับคำว่า do do อ่านว่า do มันคือสระอูคำไหนที่ออกเสียงเหมือนกันกับคำว่า do ก็คือออกเสียงสระเหมือนกันกับคำว่า do คำแรก go go no no so so to มันอ่านไม่ได้มันไม่ได้อ่านว่า to นะคะ อ่านว่า to เขาถามโจทย์เขาถามว่า which word คำศัพท์คำไหน has the same vowel sound as do คำศัพท์คำไหนที่มีเสียงสระเหมือนกับเสียงคำว่า do G O do ข้อนี้ค่ะ เฉลยข้อที่สาม to นะคะ to มาทีนี้ ข้อที่ สิบห้า อันนี้มันอาจจะยากไปหน่อย มันจะเป็นเกี่ยวกับ phonetic คือการอ่านออกเสียงนะคะ เขาถามว่า which question คำถามคำไหน has มี a different intonation from others ก็คือเขาถามว่าคำถามข้อไหนเนี่ยที่มันออกเสียงขึ้นลงต่างจากเพื่อน ถ้าประโยคคำถามคำไหนนะคะที่ขึ้นต้นด้วย is หรือเป็น ดับเบิลยู เอช question นะคะ ตรงนี้ มันเป็นคำอันนี้นะคะ is is am are มันเป็น yes no question มันคืออะไร yes no question คือคำถามที่ต้องการคำตอบแค่ใช่กับไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น is it okay มันโอเคไหม What is it? What is it? มันคืออะไร Are you alright? คุณโอเคไหม Are you alright? ถ้าเกิดขึ้นต้นด้วย is are มันจะขึ้นสูงอะ่ะ หมายถึงว่าคุณโอเคไหม มันจะถามเสียงสูง แต่ว่าคุณโอเคไหม คุณโอเคไหม อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ถ้าลงเสียงต่ำไม่ใช่ Can you go?
ถ้าขึ้นต้นด้วย can เหมือนกันค่ะ จะออกเสียงสูงนะคะ Can you go? Can you go? What is it? What is it? What is it? ถ้าถ้าคำถามคำไหนที่ไม่ได้ต้องการตอบคำตอบที่ว่าเป็น yes no question คือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็ให้ตอบว่าเนี่ยฉันต้องการจะไปที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ย คือคำตอบของมันอะมันไม่ใช่แค่ว่าใช่กับไม่ใช่ แต่ว่ามันจะเจาะลึกรายละเอียดคำถามมันจะออกลงเสียงต่ำ What is it? Where you from? Where where you come from? Where you from? Where you from? What are you doing? What are you doing? What are you doing? ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้นะคะเฉลยข้อที่ สาม ค่ะ ส่วนข้อที่ สิบหก ค่ะ เขาบอกว่า which of the following is correct? ข้อไหนถูกต้อง เขาถามว่าข้อไหนใช้เครื่องหมายถูกต้องเนาะลองดูสังเกตนะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยคคำถาม มันจะมีลงท้ายด้วยอันนี้เนาะ question mark คือเครื่องหมายอัศเจรีย์ ถ้าจุลภาคนี่จะเป็นประโยคบอกเล่า จุลภาคคือจุด full stop นั่นแหละ ไม่ใช่จุลภาคสิ มหัพภาคเขาเรียกในภาษาไทย อันนี้ครูก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจุด full stop กับเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถามนะคะ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะคะ You can me hear คุณสามารถฉันได้ยิน You can me hear ข้อ สอง You hear me can คุณได้ยินฉันสามารถ ข้อที่ สาม Can me hear you? คุณฉันสามารถได้ยินคุณไหม ข้อไหนที่มันแปลแล้วมัน work ที่สุดนะคะ Can you hear me? Can you Can you Can you hear me? Hear แปลว่าได้ยินนะคะ Can you hear me? ข้อที่ สี่ นะคะ ส่วนข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ Which of the following punctuation mark punctuation mark คือเครื่องหมาย is not correct not correct ก็คือไม่ถูกต้อง ข้อไหนใช้เครื่องหมายไม่ถูกต้องคะ ให้ดูนะ ถ้าเกิดว่า ข้อนี้ how are you ข้อนี้ถูกแล้ว คุณสบายดีไหม How do you do? How did you get here? How do you do? คุณทำได้ยังไงล่ะ เป็นประโยคคำถาม How did you get here? คุณมาที่นี่ได้ยังไง ส่วนข้อที่ สี่ นะคะ อันนี้ครูจะเฉลยให้ฟังนะ ข้อนี้ <coughs> เฉลยข้อที่สี่ How beautiful you are อันนี้มันจะเป็นเครื่องหมายอัศเจรีโอ้ทำไมคุณถึงสวยอะไรเยี่ยงนี้ ทำไมคุณถึงสวยอย่างนี้ล่ะ มันเป็นประโยคอุทานเป็นประโยคบอกเล่านะคะ มันไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ ข้อนี้ how beautiful you are คือทำไมคุณถึงสวยอย่างนี้ก็เลยตอบข้อที่ สี่ นะคะ มานะคะดูข้อที่ สิบแปด student นักเรียน have to จำเป็นต้อง get ไป wood คือป่า for a campfire คือตั้งแคมป์นะคะ ตั้งแคมป์ไฟ The maps แผนที่ say คือบอกว่า from the camp จากแคมป์ go ไป four hundred meter ไป สี่ร้อย เมตร to the north north ก็คือทิศเหนือ and และ another two hundred meters แล้วก็ไปอีก สองร้อย เมตร ทาง west ก็คือ ทิศตะวันตก The wood is there ก็คือป่าอยู่นั่น ป่าจะอยู่ที่นั่นนะคะ อ่ะคำศัพท์เพิ่มเติมค่ะ N O R T H คือทิศเหนือ ถ้า South S O U S O South S O U T H ใต้นะคะ West คือ ตก East ออกนะคะ อันนี้คือคำศัพท์เกี่ยวกับทิศนะคะ เขาบอกว่าจากแคมป์เนี่ยไป สี่ร้อย เมตร ไปทางเหนือ เหนืออยู่ไหน นี่ เหนืออยู่นี่ แสดงว่าต้องไปทางเหนือ แล้วเหนือ เหนือตรงข้ามกับใต้ แล้วก็ออก แล้วก็ตก เขาบอกว่าปิดไปทางทิศเหนือ ตรงไปทางทิศเหนือนี่ สี่ร้อย เมตร แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกอีก สองร้อย เมตร เหนือ สองร้อย เมตร ไปทิศตะวันตกอีก สองร้อย เมตร ตะวันตกอยู่ฝั่งไหน ฝั่งขวา ป่าจะอยู่ที่นั่นนะคะ ข้อนี้ ตอบข้อที่สองค่ะ ข้อนี้ถูกต้องแล้วนะ ถูกต้องไม่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนะคะ ข้อที่ สิบเก้า ค่ะ student favorite pets ก็คือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบ อันนี้ hamster rabbit คือกระต่าย bird ก็คือนก fish ก็คือปลา dog น้องหมานะคะ cat คือแมว ข้อไหนถูกต้อง อันนี้ hamster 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 look at the table table คือตารางนะคะ ไม่ใช่โต๊ะนะ มันแปลว่าตารางก็ได้ number of student อันนี้คือจำนวนนักเรียนที่ชอบนะคะ จำนวนนักเรียนที่ชอบ ข้อไหนถูกต้อง Which of the following is correct? ข้อไหนถูกต้อง None of student like dog ไม่มีใครชอบหมาเลย มีไหม ผิด Most of student like rabbits นักเรียนส่วนใหญ่ชอบ rabbit มีกี่คนมีสองผิด Most student most students like fish than cats นักเรียนส่วนใหญ่ชอบปลามากกว่าแมว ถูกไหม ไม่ถูก More students like bird than hamster bird นกสิบ hamster แปด แสดงว่าเขาบอกว่า more student like like ก็คือชอบนก than มากกว่า hamster hamster นะคะ ข้อนี้เลยตอบข้อที่ สี่ ค่ะ เฉลยข้อที่ สี่ นะ แล้วทีนี้เรามาดูข้อต่อไปค่ะ Look at the map map ตรงนี้นะคะ แปลว่าแผนที่ ให้ดูแผนที่ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการบอกทิศทางนะคะ อ่ะมาดู เดี๋ยวนะ ข้อที่ ยี่สิบ ข้อ which sentence is correct ข้อไหนถูกต้อง อ่ะดู keyword มี the bakery, the museum, the library, the park อันนี้ the bus station, the supermarket on the same road คือมันจะมี keyword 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 ของคำนะคะ ให้ดู เขาบอกว่าข้อหนึ่ง the bakery bakery อยู่ไหน bakery อยู่นี่ is next to คือถัดไป opposite คือตรงกันข้าม on the same road คืออยู่ถนนเดียวกัน same ก็คือ same แปลว่าเหมือนกันนะคะ road R O A D road แปลว่าถนน เขาบอกว่าข้อที่สามเขาบอกว่าห้องสมุด the library and the school ห้องสมุดโรงเรียนอยู่ถนนเดียวกันห้องสมุดไหนว่าห้องสมุด ตรงนี้นะคะ ห้องสมุดอยู่ถนนเดียวกันกับโรงเรียนไหมไม่คนละถนนอันนี้อยู่ First Street อันนี้อยู่ Main Street นะคะ ส่วนข้อที่สี่เขาบอกว่า the park ก็คือสวนสาธารณะ is between อยู่ระหว่าง the post office ก็คือ อยู่ระหว่างบุรุษไอ้ที่ทำการไปรษณีย์แล้วก็โรงพยาบาลใช่ไหมไหนโรงพยาบาล อันนี้คือโลพอคือโรงพยาบาล อันนี้คือพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้ห้องสมุด Park คือสวนสาธารณะ bus station คือสถานีรถบัสซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละค่ะ post office คือที่ทำการไปรษณีย์ค่ะเบเกอรี่คือร้านเบเกอรี่ school คือโรงเรียนนะคะ ข้อไหนถูกต้องที่สุด The bakery is next to bus station ไหม ไม่ใช่ The museum is opposite the supermarket นี่ข้อนี้ พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ข้อนี้ติ๊กไว้ก่อน ข้อนี้ถูกต้อง The library and the school อยู่ถนนเดียวกันไหมไม่ แล้วสวนสาธารณะอยู่ระหว่างที่ทำการไปรษณีย์ไหม กับโรงพยาบาลไหม ไม่ ข้อนี้ไม่ถูก ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อที่ สอง ค่ะ ส่วนข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่า สุธี is at the school สุธีอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียน อ่ะอยู่ตรงนี้ สุธีอยู่นี่แบบหนึ่งนะ เขาบอกว่า เนี่ย สุธีอยู่ที่นี่นะ How can he get to the post office จะไป post office ยังไง Take ก็คือไปนะคะ take ก็คือไป walk along ก็คือเดินเลียบๆนี่แหละ เดินเลียบๆไปที่ถนนมันจะมี First Street First Street อันนี้คือถนน First Street อันนี้คือ Main Street นะคะ ให้ดูkeyword คำศัพท์ดี walk along คือเดินเลียบๆไปนะคะ The post office is on the corner corner คือมุม หัวมุมอะหัวมุม เดินไปเป็นหัวมุม เขาเรียกว่าหัวมุมถนนนะคะ The post office is straight ก็คือตรง ตรงไปนะคะ ตรงไปอยู่ตรงด้านหน้านี่แหละนะคะ take ก็คือ take first street ก็คือไปถนน first street แล้วก็ turn right คือเลี้ยวขวาตรงห้องสมุดนะคะ ข้อ สอง take main street ก็คือไปถนนที่ main street and turn left turn left คือเลี้ยวซ้ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ส่วนข้อ สาม walk along อ่ะให้เดินเลียบๆไปที่ถนน first street แล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์เนี่ย ที่ทำการไปรษณีย์จะอยู่ตรงหัวมุม ข้อที่ สี่ walk along คือเดินเลียบๆไปที่ main street แล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยจะอยู่ตรงนั้นน่ะ ข้อไหนที่ถูกต้องที่สุดข้อที่ สาม ค่ะ เขาบอกว่าให้เดินเลียบๆไป แล้วก็เดินเลียบๆมา post office ที่ทำการไปรษณีย์จะอยู่ตรงที่หัวมุมนะคะ ก็เลยเฉลยข้อที่ สาม ค่ะ อ่ะทีนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เรามาเฉลยถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทบทวนดูนะคะ ถ้าสงสัยไม่เข้าใจข้อไหนก็มาถามได้นะคะสำหรับวันนี้ thank you so much ค่ะ.